วันชัยสอนสิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยระบุว่าครอบครัวเพื่อไทยครอบครัวทักษิณจะอยู่หรือไป การที่เขาเอาคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกถือว่าเป็นศึกและสงครามครั้งสุดท้ายของคุณทักษิณและครอบครัวดูจากชะตาและสถานการณ์ทางการเมืองเทพยดาฟ้าดินทั้งล่างและบนพร้อมทั้งประชาชนเขากำหนดให้คุณทักษิณและครอบครัวแก้ตัวอีกครั้งถ้าแก้แล้วชนะก็เกิดถ้าแพ้ก็ดับศูนย์หมดโอกาสที่จะแก้ตัวศึกสงครามครั้งนี้จึงใหญ่หลวงนักต้องสู้กับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สังคมที่ย่อยยับการเมืองที่ยุ่งเหยิงเป็นการพิสูจน์ฝีมือของคุณทักษิณและครอบครัวว่าของจริงหรือแค่ราคาคุย หรือเป็นเพียงแค่ภาพในอดีตสิ่งที่เห็นบุญเก่ากำลังจะหมดไปบุญใหม่ก็ยังไม่มีโอกาสครั้งนี้แหละมาด้วยตัวเองตัวจริงเสียงจริงเล่นเองกำกับเองและเล่นแล้วเหมือนคุณเศรษฐาคุณยิ่งลักษณ์คุณสมัครและคุณสมชายผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่มีอะไรที่จะให้ประชาชนจดจำนายกอุ๊งอิ๊งจะเหมือนนายกเหล่านั้นหรือว่าจะเหมือนนายกทักษิณในอดีตอย่าสักว่าเป็น DNA เดียวกันเท่านั้นเขารอกันอยู่ว่าเมื่อไหร่จะอยู่ดีกินดีประเทศจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสงบร่มเย็นเขาไม่ได้รออยู่ว่านายกอุ๊งอิ๊งจะอยู่นานเท่าไหร่หรือจะไปเมื่อใด
มันมีคำพิพากษาของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดี คดีนายเศรษฐาโดนสอยร่วงกรณีแต่งตั้งนายพิชิตเนี่ยมันน่าสนใจ นะครับ นะครับ นะมันน่าสนใจอยู่ตอนหนึ่งตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะผมจะอ่านให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่อง วิญญูชนเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและเกี่ยวกับเรื่องความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจของประชาชนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง นะความซื่อสัตย์สุจริตและก็เรื่องจริยธรรมร้ายแรงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นะ ปัญหาข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดในลักษณะภาวะวิสัย นะก็คือหมายถึงว่าคนทั่วไปเขาเห็นเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายหมายถึงว่าคนชั่วคนเลวอะไรต่างๆคนติดคุกติดตารางคนดีคนชั่วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายมันเป็นปัญหาข้อเท็จจริง นะไม่ใช่ปัญหาข้อกฎหมายที่จะต้องอาศัยความรู้ความชำนาญวุฒิการศึกษาหรือประสบการณ์โดยเฉพาะเขาบอกว่าเศรษฐาอ้างว่าไม่ได้เรียนจบกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าปัญหาใครคนดีคนชั่วเนี่ย คนไหนคนดีคนชั่วคนซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ประชาชนทั่วไปเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ อันนี้ผมแปลเป็นไทยนะ เพียงแค่นายกรัฐมนตรีตระหนักรู้ตามมาตรฐานเยี่ยงวิญญูชนหรือบุคคลทั่วไปในสังคมก็เพียงพอต่อการวินิจฉัยได้แล้วว่าใครดีใครชั่ว เนี่ยผมเสริมให้คือศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าเศรษฐาเนี่ยมองดูทนายถุงขนมเนี่ยก็รู้แล้วว่าเขาคนดีหรือคนชั่ว ไม่ต้องใช้ความรู้ด้านกฎหมายไม่ต้องอะไรเลยคนทั่วไปก็รู้แล้วไปอ่านคอมเมนต์ก็รู้แล้วทนายถุงขนมเป็นคนดีหรือคนชั่วหรือคนดีหรือซื่อสัตย์หรือไม่ นะครับ นะดังนั้นการกระทำที่นายกเนี่ย ไปแต่งตั้งทนายถุงขนมเนี่ยซึ่งเคยมีคดีเกี่ยวกับเรื่องความไม่ซื่อสัตย์จน ศาลจำคุกคดีละเมิดอำนาจศาลเนี่ย เป็นพฤติการที่เห็นได้อย่างชัดแจ้งแล้วว่าการกระทำของนายเศรษฐานายกเนี่ยเป็นการกระทำอันไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยอ่ะคือไม่ควรไปแต่งตั้งทนายถุงขนมอ่ะข่าวออกทุกช่องทีวีใครก็รู้อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดไปจากปกติวิสัยที่วิญญูชนทั่วไปประพฤติปฏิบัติก็หมายความว่า คนทั่วไปเนี่ยเขาถ้าเป็นนายกเนี่ยเขาจะไปแต่งตั้งคนพวกนี้ก็เลือกคนดีๆ นะเลือกคนดีๆมาเป็นรัฐมนตรี ดังนั้นเมื่อนายเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการนำขึ้นทูลเกล้าเนี่ยเอาคนแบบนี้ไปทูลเกล้าให้มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย จึงไม่สมควรจะเป็นนายกหรอกนี่สรุปง่ายๆนะครับเนี่ยผมเอามาอ่านแล้วก็ผมแปลภาษาชาวบ้านคือสรุปง่ายๆว่ามึงเป็นนายกเนี่ย เวลามึงจะเอาคนมาเป็นรัฐมนตรีมึงต้องเช็คประวัตินะเนี่ยประชาชนก็บอกโอ้ยไอ้นี่จ้างวานฆ่าคนไอ้นี่ค้ายาในต่างประเทศไอ้นี่โกงข้อสอบไอ้นี่ปลอมเอกสาร นะไอ้นี่ค้าของเถื่อน นะไอ้นี่เคยติดคุกมาแล้วเพราะทีมงานเอาถุงขนมไปให้เจ้าที่ศาลเคยลบชื่อจากสภาทนายไอ้คนพวกเนี้ยเราไม่ควรแต่งตั้ง ในคำพิพากษาคือพูดง่าย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเอาความคิดเห็นความรู้สึกของชาวบ้านเป็นหลัก เอาง่ายๆแล้วกันถ้าประชาชนชาวบ้านเขามองว่าไอ้นี่มันร้องยี่ไม่ดีไอ้คนนี้ไม่คนไม่ดีเลย นะไอ้คนแบบนี้ไม่ควรเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแบบเนี้ยแค่นี้พอแล้วเนี่ยในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคำวินิจฉัยที่ 17/67 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครแล้วแต่จะเป็นนายกจะเป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณจะไปแต่งตั้งใครคุณต้องดูนะไอ้นี่โกงประชาชนไอ้นี่ถูกแจ้งความฉ้อโกงไอ้นี่ไปข่มขืนเขาไอ้นี่แย่งเมียชาวบ้านไอ้นี่มีเมียน้อย คนพวกนี้มันไม่สมควรจะเป็นรัฐมนตรี เขาดูความรู้สึกของประชาชนส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนน่ะ ถ้าเขาร้องยี้แล้วไม่ควรแต่งตั้ง ดังนั้น คณะรัฐมนตรีของนายกอุ๊งอิ๊งจึงต้องเอาพวกสืบสันดาน นะเขาเรียกว่าครม.สืบสันดานหมายความว่าอะไรคุณก็ต้องไปเอาลูกหลานเข้ามานะเอาลูกหลานเข้ามาเอาเพื่อนเข้ามาเอาพ่อเข้ามา แล้วก็อะไรเอาน้องชายเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพราะอะไรเพราะไอ้คนพวกนั้นมันร้องยี้บางคนโดนคดียาเสพติดในต่างประเทศอย่างเงี้ย นะประชาชนทั่วไปก็รู้เนี่ยควรจะเป็นรัฐมนตรีไหมบางคนมีคดีจ้างวานฆ่าถึงแม้ยกฟ้องเนี่ยควรไหม บางคนให้ลูกน้องไปสอบแทน ปลอมลายเซ็นนะจน มหาลัยเขายกเลิกอะไรเงี้ยควรไหม นะฮะคนที่มันดูแล้วมีมลทินชาวบ้านเขาร้องยี้เนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญบอกเนี่ยมันมีปัญหาด้านจริยธรรม นะเนี่ยโดยในคำพิพากษาเขียนไม่ชัดนะเนี่ย นะ วิญญูชนทั่วไปเนี่ย เขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงถ้าเขารู้สึกไม่ดี เขาอยากจะขากถุยอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ควรมาแต่งตั้งมันก็เลยต้องเอาไปไงอ้าวอันนี้ลูกเป็นไม่ได้ก็เอาพ่อมาเป็น อันนี้พี่ชายมีปัญหาก็เอาอะไร เอาน้องชายมา อันนี้ไม่มีน้องชายก็เอาเพื่อนมา อีกคนหนึ่งก็โอเค อะไรก็ว่าไป ส่วนนายกพ่อเป็นไม่ได้เพราะอะไรมีคดีทุจริตถูกตัดสิทธิทางการเมืองก็เอาลูกมาเป็นนายกอย่างเงี้ย เขาถึงเรียกว่า คณะรัฐมนตรีสืบสันดานก็คือ พ่อเป็นไม่ได้พ่อเป็นนายกไม่ได้ก็ลูกมาเป็น พ่อก็ไปอยู่เบื้องหลังแทนก็แค่นี้ พี่ชายเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ ก็เอาน้องชายมาเป็น นะฮะ ลูกชายเป็นไม่ได้ก็เอาพ่อมาเป็นนะครับก็เป็นคณะรัฐมนตรีสืบสันดานคือพูดง่ายเป็นแทนกันน่ะเป็นนอมินีเป็นหุ่นเชิดให้กันซึ่งกันและกันก็บ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้นะครับ
Music.